สิบ อันดับเมืองที่สกปรกที่สุดในโลก การจัดอันดับเมืองสกปรกที่สุดในโลกนั้น มาจากการสำรวจเมืองทั้ง สองร้อยสิบห้า เมืองทั่วโลก โดยการวัดระดับมลพิษทางอากาศ การจัดการขยะ ระบบระบายน้ำเสีย การควบคุมโรค และการติดเชื้อ โดยมีคะแนนสุขภาพและสุขาภิบาลเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งจากผลการจัดอันดับมีเมืองที่ได้คะแนนเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดหก คะแนนเท่านั้น ถือว่าเป็นคะแนนที่แย่ที่สุด และเป็นเมืองที่สกปรกที่สุดในโลก ทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าจะมีเมืองอะไรบ้าง ติดตามไปกับเล่าเรื่อง เรามาเริ่มกันที่อันดับ สิบ เมืองบราซาเวล ที่ได้คะแนนไปเพียง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน บราซาเวลเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของสาธารณรัฐคองโก ซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกากลาง เมืองบราซาเวลเกิดมลพิษทางอากาศจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การขาดน้ำดื่ม และการปนเปื้อนของน้ำในเมือง ซึ่งมีการปล่อยน้ำเสียออกมา ปัญหาด้านสุขภาพและสุขอนามัยของชาวเมืองบราซาเวลค่อนข้างร้ายแรง ทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆ และปัญหาเหล่านี้ลดทอนอายุขัยของประชากรในเมืองแห่งนี้ลงอย่างมากอันดับ เก้า เมืองอัลมาตี ประเทศคาซัคสถาน อัลมาตีเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศคาซัคสถาน ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล และมีพื้นที่ครอบคลุมอย่างกว้างขวางในทวีปเอเชีย เมืองอัลมาตีเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ และยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้านปิโตรเลียมของประเทศอีกด้วย แต่การป้องกันและการควบคุมมลพิษที่นี่ยังไม่เพียงพอ และยังไม่มีการควบคุมการทิ้งขยะมีพิษไว้ให้เป็นที่เป็นทาง เมืองนี้จึงประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและมลพิษที่ร้ายแรงจึงได้คะแนนไปเพียง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน เท่ากับเมืองบราซาวิล อันดับที่ แปด เมืองแบกแดด ประเทศอิรัก ได้คะแนนไปเพียง สามสิบเก้า คะแนน แบกแดด เป็นเมืองหลวง และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอิรัก ซึ่งเป็นประเทศในตะวันออกกลางของทวีปเอเชีย โดยคุณภาพน้ำที่แย่เข้ามาคุกคามอย่างรุนแรงในกรุงแบกแดด ส่งผลให้เกิดโรคระบาดต่างๆ จากน้ำที่ไม่สะอาด การระบาดของอหิวาตกโรคลุกลามอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมัน เนื่องจากสงครามเป็นสาเหตุหลัก อันดับที่ เจ็ด เมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย ได้คะแนนไปเพียง สามสิบแปดจุดสอง มุมไบ ตั้งอยู่บนริมฝั่งทะเลอาหรับในประเทศอินเดีย ท่ามกลางชายฝั่งที่ทอดยาวกับภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยป่าเขตร้อนชื้นและป่าผลัดใบ มุมไบมีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองท่า และเป็นศูนย์กลางทางการค้า การท่องเที่ยว ประชากรอินเดียที่แออัดมากพออยู่แล้ว แถมยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีก คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ยังต่ำมาก ที่อยู่ที่กินก็แสนจะแพง คนส่วนใหญ่เลยหันไปกินอยู่ในสลัมแทนทำให้เมืองแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยปัสสาวะและสิ่งปฏิกูลต่างๆ นำไปสู่การแพร่ระบาดของโรคติดต่อต่างๆ ด้วย อันดับที่ หก เมืองแอสดิสอาบาบา ประเทศเอธิโอเปีย ได้คะแนนไปเพียง สามสิบเจ็ดจุดเก้า คะแนนเท่านั้น แอสดิสบาบา เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ประเทศเอธิโอเปียต้องประสบกับปัญหาด้านสุขอนามัยเหมือนกับประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกา ขาดการดูแลด้านสุขาภิบาลทำให้เกิดโรคต่างๆที่มากับน้ำ และส่งผลให้การตายของทารกมากขึ้น และที่เหลืออีก ห้า อันดับสุดท้ายนั้น ติดตามได้